ครับสวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผม JC บูรพาครับวันนี้พาเพื่อนมาอัปเดตตัวทุเรียนต้นคู่ของผมนะฮะที่อายุได้1ปีเต็มแล้วก็ปลูกตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมปีที่แล้วจนวันนี้วันที่17กรกฎาคมปีนี้ฮะก็เนี่ย1ปี ก็ยอมรับว่ามันตายไปประมาณ3รอบอย่างที่ผมบอกฮะอย่างที่เพื่อนมาทีหลังผมจะทำคลิปซ่อมอยู่ชุดเนี้ยผมก็ปลูกมา3รอบแล้ว แต่จะมีต้นเดิมเนี่ยคืออันนี้1ปีต้นเดิมอันนี้ต้นที่ปลูกแซมรอบที่2หลุมนี้ มันจะมีรอดอยู่ต้นเดิม1หลุม2หลุม3หลุม แล้วก็4 5 5หลุม <laughs> แปลงนี้ไอโซนเนี้ยผมปลูกอยู่1 2 3 4 5 6 6 2 12 12คู่ตายไปสักค่อนหนึ่ง <laughs> แล้วก็ปลูกใหม่ ก็คือมันเป็นดินอย่างเงี้ยฮะดินก้นบ่อแล้วอย่างที่บอกผมถมแล้วก็มันจะรอเซตตัวแล้วปลูกเลยแล้วมันก็ยุบแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มดีแล้วเริ่มเดินแล้ว นี่ฮะก็จะเป็นต้น ชุดนี้จะเป็นต้นใหญ่อยู่แล้วก็อันนี้ที่ซ่อมรอบ2อันนี้ก็เป็นต้น50บาท อันนี้ที่ผมซ่อมรอบ2นี่ฮะ ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันช้าอยู่เหมือนกันนะ4เดือนแล้วเพิ่งจะเริ่มแตกยอดเนี่ยที่ซ่อมไปใหม่เนี่ยรอบ2เนี่ย จะมีหลุมนู้นอ่ะซ่อมรอบ3รอบสุดท้ายมาจบที่ต้นละ30บาท นี่กำลังแตกเลยฮะแล้วก็ปลูกตั้งข้างบนเนี่ยตั้งเป็นนมสาวข้างบนอีกทีนึง เพราะถ้าปลูกเสมออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยปลูกเสมอ ก็คือเหลือไว้นิดนึงแต่ว่ายังสูงไม่มากมันก็การเติบโตช้าต้นนี้1ปีเหมือนกันผมก็แต่งกิ่งไปแล้วเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ได้ทำคลิปแต่งกิ่งฮะจะแลโป่งๆแล้วจะแลพุ่มแล้วเนี่ยกิ่งที่เพิ่งแต่งไป2อาทิตย์ที่แล้วเอ้ย3วันที่แล้ว อันนี้ก็เป็นต้นที่เอามาแซมต้นละ50บาทเนี่ยใช้เวลานะครับ ก็4เดือน อันนี้ต้นนี้ก็ต้นเดิม1ปีแล้ว แต่การเติบโตจะช้าชุดนี้จะช้าเพราะดินมันไม่มีธาตุอาหารตอนนี้ผมก็ ค่อยๆปรุงเรื่องดินก็จะเอาพวกมูลวัวเนี่ยมาใส่ รอบๆล่อรากฮะใส่ล่อรากแล้วชุดนี้ผมจะใช้ตัว1อินทรีย์ ผสมตัว JC 633ใส่เข้าไปฮะ ตอนนี้นะที่จะเริ่มเสริมเข้าไปชุดนี้ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น ต้น50บาทเหมือนกันเริ่มแตกแล้วจะมีซ่อมอยู่3รอบอยู่ หลุมหนึ่งแล้วก็หลุมนี้อีกหลุมหนึ่ง เนี่ยซ่อม3รอบที่เหลือก็2รอบอันนี้เนี่ยต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็กำลังแตกเลย ต้นนี้1ปีเนี่ยเริ่มเดินยอดแล้วใบเริ่มตกสวยแล้วเริ่มเป็นพุ่มแล้วกิ่งผมใช้กิ่งข้างทั้งหมดนะฮะกิ่งข้างแล้วก็ให้น้ำแบบสายยางอยู่ยังไม่ได้ต่อน้ำเหวี่ยงแต่ปีนี้จะต่อน้ำเหวี่ยงแล้ว เดี๋ยวต่อน้ำเหวี่ยงหมดเลยเพราะอันนี้ก็ยังไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำเพราะน้ำผมมีอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้น50บาทมาซ่อมก็เริ่มแตกแล้วเนี่ย ดูต้นนี้เริ่มดีแล้วสวยแล้วเนี่ย1ปี บางครั้งบางสวนดินดีๆ1ปีโตฝ่าผมอันนี้ยอมรับว่าโตฝ่าเยอะเลยด้วยซ้ำนะ1ปีสูงทั้งหัวแล้วใหญ่เป็นพุ่มแล้วอันนี้สำหรับพื้นที่ที่ดินใหม่ดินป่ายางแล้วก็มาไถพรวนน่ะจะสวยมากแต่อันนี้ของผมเป็นดินที่ผมขุดมาจากข้างล่างเลยก้นสระนู่น แล้วผมเอามาขึ้นมาได้เดือนเศษหลังจากนั้นผมตีกองก็คือใช้เอาแค่เอาตอนเนี้ยผมเอามากองก็คือเป็นตัว6ล้อกองนะผมจะกองไว้หมดเลยสำหรับเพื่อนที่มาที่หลังยังไม่ได้ดูผมฮะก็ผมจะกองไว้แล้วผมเอาจอบมาทลายเลยมันก็เลยหลวมๆแล้วก็ปลูกไปเลยทีนี้พอ เข้าฝนปีที่แล้วยุบแล้วมันมีอาการตาย มีอาการมีปัญหา นี่ฮะแต่ผมก็สู้ตรงนี้ฮะก็อยากทำให้เห็นว่าได้อันนี้ก็เป็นหิน บางหลุมก็เป็นหินอย่างนี้เลยหินแต่หินก็ดีนะจริงๆแล้ว เนี่ยอันนี้มาซ่อมอยู่อันนี้ต้น50 บาทเหมือนกัน เนี่ยใช้เวลาอยู่แต่ก็ค่อยค่อยแตกแล้ว ต้นนี้หลุมนี้ก็3รอบเหมือนกันแต่อันนี้ เป็นรอบที่2รอบที่2เริ่มดีแล้วนี่ฮะ รอบที่2เริ่มดีแล้วฮะ เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ นี่ก็ตอนนี้ผมก็ ค่อยๆดูแลไปเรื่อย อันนี้เป็นทุเรียนเม็ดที่ผมปลูกแล้วผมแต่งกิ่งไปแล้วเดี๋ยวผมจะเสียบยอด เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน อันนี้เป็นทุเรียนเม็ดโตดีใบใหญ่เลยนี่ฮะอันนี้เป็นหมอนทองต้น อันนี้รอบที่2เหมือนกันรอบแรกก็ไม่ขึ้น นี่รอบที่2เริ่มดี <laughs> เพราะว่าปลูกไปเลยเนี่ยดินอย่างเงี้ยดินไม่มีอะไรเลยนะดินของผมเป็นดินแบบเขาอย่างนี้เลย นี่ผมก็มาปลูกมาเลย อันนี้เป็นพวงมณีระยะที่ผมปลูก นี่บ่อน้ำผม นี่พวงมณีเพิ่งจะมาปลูกได้3 เดือน4 เดือนนี่เองหลุมนี้เพราะว่ายังเตรียมเอาดินมาถมยังไม่เต็มผมก็เลยมาปลูกอันนี้ผมเอารถมากองไว้ใกล้ๆแล้วก็เอาจอบมาใส่บุ้งกี่แล้วโกย เอามาใส่เองเพราะว่าต้องค่อยๆใส่เพราะมันจะสไลด์จริงๆน้ำของผมอะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเต็มบ่อนี่เลยนะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้เลยนะ <laughs> ปีนี้ยังได้แค่นี้อยู่ธรรมดาเนี่ยหน้าฝนเนี่ยเดือนเนี้ยมันจะต้องถึงขอบสระบนแล้วนู่นฮะ ขอบสระบนที่เป็นแนวต้นไม้นู่นฮะน้ำผมจะถึงขั้นนั้นแล้วแล้วน้ำผมจะ สูงมาถึงตรงนี้แล้วไอ้ไม้เศษไม้เนี่ยจริงๆน้ำมันจะต้องท่วมแล้วแต่ปีนี้ยังไม่ท่วมปีนี้น่าจะรอปลายฝนที่ผมสังเกต จากพยากรณ์ที่ผมดูเองก็คือผมจะสังเกตไม้ไผ่ <laughs> เพราะพ่อผมบอกถ้าเป็นลูก มันถ้าปีไหนที่ว่าลูกอ่ะโตแซงแม่ ปีนั้นฝนปลายปีอ่ะจะหนักแต่ถ้าปีไหน ลูกมันไม่แซงแม่ลูกเสมอก็คือเหมือนต้นเก่าอ่ะแล้วจะไม่มียอดแซงขึ้นมาเพราะผมสังเกตไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีจุดตรงนู้นเราจะมองเห็นชัด ยอด การเติบโตของต้นใหม่มันจะแซงต้นแม่ทำให้ฝนปลายปีจะชุก ผมสังเกตมา2 ปีแล้วอย่างที่พ่อผมบอกมันก็จริง แต่ถ้าปีไหนที่ว่ามันไม่แซงฝนมันจะได้แค่ต้นปีแล้วเดี๋ยวปลายปีฝนจะทิ้ง แต่เนี้ยต้นปี ฝนก็ไม่เยอะ แล้วปลายปีก็ยังไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะฮะ นี่ฮะอันนี้3รอบต้น50 บาทก็ใช้เวลาอยู่ค่อยๆแตกแล้วนะฮะ อันนี้ยังออกเหลืองๆอยู่เหมือนกันเนี่ยมันจะลึกไปพอมันลึกเนี่ยมันจะมีอาการอมน้ำอมน้ำปุ๊บจะเป็น ใบจุดเลยก็คือเหมือนรากชุดปลายรากมันเน่าแต่มันก็มีการแทงยอดอยู่แต่ถ้าฝนมันชุกๆอีกทีเนี่ยก็มีอาการเหมือนกันอาจจะต้องเปลี่ยนต้องดูก่อนฮะ อันนี้ต้นเดิม1 ปีเนี่ยเริ่มรัดแล้วอันนี้ผมเพิ่งเอา ตัวไม้ที่มันบังอยู่ออกเนี่ยตอไม้เนี่ยฮะ เนี่ยตอไม้ตัวเนี้ยผมตัดออกไปแล้วพอมันบังพอบังแล้วมันหนีเลยพุ่มมันหนีหมดเลย เนี่ยมันหนีโค้งไปทางนู้นหมดเลยนี่ อันนี้มาดูต้นละ30 บาทที่ผมเอามาแซม เพิ่งแซมได้เดือนเศษๆ2 เดือนนี่เอง นี่ฮะการเดินยอดจะดีมากนี่ฮะจะดีมากเลย จะแตกดีแล้ว น่าจะพ้นแล้วน่าจะรอดแล้ว เนี่ยยอดใหม่ยอดดำเลยนี่ ของผมเน้นทางดินอย่างเดียวนะผมไม่ได้เน้นทางใบคือทางใบนี่ผมไม่ได้ปล่อยไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือตั้งข้างบนแล้วนี่ผมเอาเศษหญ้าเศษอะไรมาใส่แล้วก็อันนี้จะเป็นมูลวัวที่ผมมาใส่ล่อรากไว้ไม่ได้ใส่ไปทับนะเพราะมันจะเกิดแก๊สเกิดความร้อนให้ใส่ข้างนอกก็เดี๋ยวพอรากออกมากินเนี่ยมันจะพอดีให้ใส่รอบๆนอกด้านนอกเนี่ยฮะ เนี่ยก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูฮะ เนี่ย ว่ามัน ได้ประมาณไหนแล้วอายุ1 ปีของผม <laughs> นี่ฮะก็ต้นคู่อีกโซนหนึ่งที่ผมปลูกเนี่ย1 ปี ก็ได้อยู่ประมาณนี้ฮะมันก็ว่ามันไม่ก็ถามว่า ไม่ดีฮะพูดถึงว่าโตไม่ดี <laughs> เนี่ยฮะ1 ปีให้เห็นเปรียบเทียบเลยฮะ อันนี้ต้นเดิม ฝั่งนี้ต้นเดิมเนาะฝั่งนี้ จะเป็นต้นที่เพิ่งปลูกใหม่รอบที่2เนี่ยดูสังเกตว่า ยังไปไหนมาไหนเลยแต่ว่าเขาก็ค่อยๆฟื้นพอดินจะค่อยๆดีแล้วจะค่อยๆมีหน้าดินแล้วดินผมเริ่มจะดำๆแล้วเพราะผมใช้แนวอินทรีย์ตลอดผมไม่ ได้เสริมตัวแนวยาเคมีเท่าไหร่ตรงนี้ก็คือปล่อยได้เลยฮะเราก็ไม่ได้ใช้ได้แล้วก็มาทำตรงนี้เสริม อันนี้ผมก็มาทำตัวลองทดลองตัวไผ่ ไม่ใช่ไผ่หน่อไม้ฝรั่ง นี่ฮะลองปลูกหน่อไม้ฝรั่งดูนี่ฮะ ก็ปลูกไปตั้งเยอะเหลือแค่ 3-4 กอ มันเน่าฮะมันเจอแบบฝนตกๆแล้วดินอมน้ำก็ไม่รอดเหมือนกันนะผมลองดูอันนี้ใส่รอบ2แล้วจะดูมันจะได้ไหมแต่ตอนนี้ฟังมันเริ่มแตกขึ้นมา ฝนมันทิ้งด้วยก็น่า จะรอดน่าจะผ่าน เนี่ยฮะ อันนี้เป็นทุเรียนเบญจพรรณที่ผมเพิ่งใส่เข้าไปในโซนนี้ อันนี้เป็นจัน3อันนี้ผมได้มาจากร้านพี่แดง นี่ฮะจัน3ก็ซื้อมันจะเป็นต้นใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยเบญจพรรณเนี่ยฮะ แต่ก็แตกแล้วเริ่มแตกแล้ว อันนี้จะเป็นตัวชายมะไฟใช่หรือเปล่า เนี่ยเริ่มแตกยอดแล้ว ชายมะไฟเนี่ยเป็นชายมะไฟเนี่ยแตกจากยอดเดิมแตกจากกิ่งเดิมที่ซื้อมาแล้วไปก็เยอะแล้วเหมือนกันนี่ฮะแตกจากยอดเดิมแล้วนี่ฮะสังเกตยอดใหม่เนี่ยเริ่มแตกไปแล้วชายมะไฟ อันนี้ก็เป็นตัวเหลืองทองที่ผมได้มา นี่ฮะเหลืองทอง อันนี้ก็เป็นตัวนี้ที่ได้มาเป็นกิ่งกระโดง มันจะเวียนมาเลยทีแรกเลย นี่ฮะเหลืองทอง แต่ใบผมจะไม่สวย นี่ฮะใบจะไม่สวยจะโดนแมลงกินตลอดแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ยาก็ปล่อยเข้าไปเราก็เน้นทางดินให้เขาค่อยๆแตกยอดใหม่ นี่เหลืองทองฮะแล้วก็จะมีอีกหลายตัว ที่ผมทำก็จะมีต้นคู่ด้วยเหมือนกันทดลองดูคนละสายพันธุ์เลยนู่นหลุมนู้นต้นคู่ฮะ อันนี้ก็เริ่มแตกยอดเริ่มแตกตาใหม่แล้ว มีตาใหม่ตามงามๆกิ่งฮะเนี่ย อันนี้จะเป็น อะไรวะทองกมลนี่ทองกมล นี่ฮะทองกมล ที่ว่าของผมเนี่ยได้37สายพันธุ์แล้วก็เนี่ย สายพันธุ์ละต้น <laughs> ไม่ต้องมีเยอะสายพันธุ์ละต้นสายพันธุ์ละคู่อะไรเงี้ยฮะ อันนี้กบพิกุล นี่ฮะกบพิกุลนะฮะกบพิกุลก็เพิ่งปลูกเริ่มแตกแล้ว แล้วอันนี้การยาวัดศักนี่ฮะการยาวัดศัก เนี่ยก็ถือว่าเริ่มโอเคแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อะไร พลอยจันทร์อันนี้ก็เป็นพลอยลินจง นี่ฮะ อันนี้เป็นกีบสมุดต้นคู่นี่แต่งไปแล้ว นี่อันนี้ก็พามาอัปเดตตัวนู้นแล้วก็พามาอัปเดตตัวนี้สักรอบไม่ได้อัปเดตนานละ นี่ฮะ กีบสมุดต้นคู่ฮะ ก็ มันจะเริ่มอมน้ำหน่อยพอเวลาหน้าฝนอ่ะดินของผมมันจะอมน้ำอย่างสังเกตต้นเนี้ย เนี่ยยังไม่ไปไหนมาไหนเลยแต่ผมแต่งกิ่งไปรอบแล้วอันเนี้ยน่าจะ มีอากาศมีโอกาสที่ว่ารากจะมีปัญหาเน่าเพราะกิ่งไม่ค่อยจะดีแต่ตอนนี้ก็ ยังถือว่าโอเคอยู่เริ่มแตกอยู่นี่ฮะ อันนี้เป็น เดี๋ยวพาไปดูอันนี้เป็นนก หยิบ นกหยิบที่ผมเสียบยอดเองนี่ฮะก็เริ่มแตกแล้วผมปลูกแต่ต้นเล็กๆเลยอันนี้ฮะ เนี่ยต้นแค่นี้เองนกหยิบผมเนี่ยแล้วก็ปลูกเม็ดเสริมอันนี้ว่าจะทำทุเรียนกอ3ต้นนี้ สามหลุมนี้ว่าจะทำทุเรียนกอฮะก็เดี๋ยวจะหาอีก2สายพันธุ์มาใส่เดี๋ยวจะปลูกคนละสายพันธุ์อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ผม ก็ใช้กับปั๊มหอยโข่งก็ถือว่าโอเคอยู่ เนี่ย เนี่ยปั๊มผมอยู่นู่นยังไม่ได้ต่อเลยอันนี้ปั๊มเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์หอยโข่งที่ใช้อยู่เอาไปล้างถังผมซื้อถัง200ลิตรมาแล้วที่ว่าจะเลี้ยงปลา อยู่ด้านนู้นอยู่หลังทุเรียนใหญ่ผมอะ ถัง200ลิตรก็ล้างน้ำล้างอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอามาลงทำเป็นแพใหญ่ที่ผมว่าเนี่ยจะซื้อเหล็กซื้ออะไรมาเชื่อมทำเป็นแพใหญ่เดี๋ยวผมทำ EP ให้การเชื่อมเหล็กทำแพใช้ทุ่น200ลิตรแล้วก็พอเป็นแพแม่เสร็จแล้วจะทำแพเล็กๆอย่างเงี้ยออกข้างๆทำเป็นซอยเป็นซอยเป็นตารางหมากฮอตไปเลยแล้วก็เดินตรงกลางเนี่ยเพื่อที่จะให้อาหาร ก็เดี๋ยวจะเลี้ยงมีทั้งปลานิลปลาดุกปลา ตอนนี้ซื้อปลาสวายมาอยู่แล้วก็มีปลานิลปล่อยธรรมชาติอยู่เนี่ย ก็เวลาให้อาหารทีก็เริ่มออกขึ้นมาเยอะแล้ว ตอนนี้จะเป็นลูกปลานิลอยู่ลูกปลานิลเริ่มลอย มันจะเป็นลูกปลานิลอยู่ ก็เนี่ยทำไปเรื่อยฮะของผมก็จะช่องผมมันจะเป็นไปแบบ หลายๆอย่าง <laughs> อันนี้ทุเรียนใหญ่ก็ปีนี้น่าจะได้ ลูกดีหน่อย <laughs> ผมก็เพิ่งแต่งไปต้นนู้นก็เพิ่งแต่งไป2ต้นผมจะได้แต่งไม่หมดเพราะของผมมัน ต้นมันไม่ได้ว่าสมบูรณ์อะไรมากเราเน้นแบบแนวอินทรีย์อยู่แล้วฮะ เราก็ใช้แต่ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวทางใบเราไม่ได้พ่นนอกจากฮอร์โมนเสริมแค่นั้นเองแต่ยาเคมีเราจะไม่พ่น นี่ฮะ ชุดโซนต้นใหญ่ของผมเนี่ยตอนนี้เพิ่งแต่งไป แต่งแล้วก็เพิ่งตัดยอดไปนิดนึงขีบยอดไปนิดนึงนะแล้วก็แต่งตรงพุ่มแล้วก็ตอนนี้ก็เลี้ยงเขา เดี๋ยวก็พอเวลาแล้งหน้าเนี่ย ช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยก็เดี๋ยวก็น่าจะทำดอกได้นะตรงนี้ แต่ก็เราไม่ใช้แนวเพโคนะเราไม่ใช้สาร ตัวนั้นไปเราให้เขาออกแบบความสมบูรณ์ธรรมชาติของเขา นี่ฮะต้นก็เริ่มขยาย เริ่มขยายเริ่มแตกตัวใหม่ออกมา ต้นของผมจะใสสังเกตได้ฮะจะไม่เขียวนะใสเป็นแบบไม้ธรรมชาติทุกต้นเลยฮะเพราะเราไม่เน้นยาเคมี นี่ฮะ นี่ครับ นี่ก็จะใสเลย อันนี้เป็นตัวพวงมณีพวงมณียังไม่ได้แต่งเลย ยังไม่ได้แต่งกิ่งแขนงเลยเหมือนกันนี่ฮะ กิ่งแขนงข้างบนก็ยังไม่ได้แต่งต้นนี้ทำเดี๋ยวค่อยๆแต่งไปทีละต้นเนี่ย ก็ประมาณนี้ฮะวันนี้ก็มาอัปเดตตัวทุเรียนต้นคู่ของผมก็อายุได้1 ปีแล้วฮะ ก็มีปลูกแบบ ยังไง คือปลูกซ่อมมา3 รอบยอมรับว่าดินมันไม่ดีแล้วก็ต้องใช้เวลาขนาดผมให้น้ำแบบ control เรื่องน้ำมากที่สุดแล้วไม่ให้บ่อยนะเพราะให้บ่อยมันจะอมน้ำถึงเวลาฝนมาเนี่ยดินมันเรา control ไม่ได้ตรงนั้นสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดว่ามันอมน้ำจริงๆแล้วรากมันไม่เดินพอรากไม่เดินเรายอดแห้ง ก็เลยไปตรงนี้ก็ต้องฟื้นฟูเรื่องดินจริงๆอ่ะมันต้องปรุงดินก่อนเพราะดินใหม่เนี่ยถ้าดินแบบแนวดินขี้เป็ดแนวดินแบบลูกรังขี้เป็ดเนี่ยมันจะอมน้ำหน้าฝนทีเนี้ยมันจะแก้ไขยากแต่ถ้าเป็นดินทรายดินแบบดินหินเนี่ยดี มันจะระบายน้ำดีตรงนั้นอ่ะมันจะแก้ไขง่ายหน่อยแต่ถ้าดินอย่างเงี้ยแก้ไขยากมากใช้เวลาต้องฟื้นฟูให้มีหน้าดินให้รากทุเรียนเดินบนให้ได้แล้วก็พยายามอย่าปลูกลึกแค่นั้นเองนะแล้วก็พอเขาตั้งต้นได้แล้วเนี่ยเราก็ ค่อยๆ control เรื่องการดูแลให้เน้นทางดินทางใบก็เป็นฮอร์โมนทางใบได้เสริมแต่เรื่องแมลงอ่ะผมว่าไม่จำเป็นเพราะว่า แมลงมันมีอยู่แล้วถามว่าเราก็เหมือนไม่ต้องไปซีเรียสมากคือเขากินส่วนหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ไปตรงเนี้ย ผมก็พยายามทำในแนว การปลูกทุเรียนให้ได้ดีที่สุดบางจุดที่ผมปลูกแล้วยังไม่สำเร็จเนี่ยผมก็พยายามถ่ายทอดให้เพราะว่าเราต้องใช้ความพยายามปลูกแล้วเนี่ยอย่าไปคิดอย่าไปท้อว่าให้ปลูก10 ครั้งมันก็ยังตายแต่เราต้องดูแต่เหตุแต่ผลถ้าปลูกแล้วตายเกิดจากอะไรเราค่อยๆปรับแก้ทีละนิดทีละจุดทีละจุดจนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะปลูกได้เองแต่ถ้าเราปลูกแบบเดิมโดยเราไม่ปรับแก้เลยให้น้ำก็ยังให้น้ำเหมือนเดิม ใช้เคมีหนักๆก็ยังให้เคมีหนักๆเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็ต้อง ดูก่อนว่าเราสามารถจะลดได้ไหมสามารถจะฟื้นฟูทางดินแบบไหนใช้อะไร เข้ามาฟื้นฟู control เรื่องการให้น้ำในแต่ละโซนแต่ละพื้นที่ของเราอาจจะให้น้ำทุกวันเนี่ยเฮ้ยแล้วมันมีอาการอยู่เราลองขยับ2วันหรือ3วันดูหรืออาจจะให้ตามช่วงภาวะอากาศถ้าภาวะอากาศร้อนมากเราอาจจะให้2วัน หรือวันหนึ่งภาวะอากาศไม่ร้อนมีความชื้นหรือว่า แดดขมุกขมัวอาจจะขยับเป็น3วัน4วันแต่ละช่วงเราให้ดูตรงนั้นมากกว่าผมอยากให้สังเกตธรรมชาติแล้วเราก็ให้น้ำตามธรรมชาติอย่าไปกำหนดว่าจะต้องฟิกตายตัววันละครั้ง2วันครั้งอะไรเงี้ย สุดท้ายดินเรา มันเก็บน้ำนานบางแปลงเก็บน้ำไม่ให้วันละครั้งจริงแต่ให้ไม่ถึงเพราะให้ไม่ถึงเหมือนประมาณว่าให้นาทีไม่ ให้ประมาณ10นาทีเงี้ยมันยังซึมไม่ถึงข้างล่างต้นไม้ก็ไม่ได้กิน เราก็ต้องดูดินด้วยเช็คดินด้วยเช็ค ด้านล่างของดินด้วยว่าสมมุติว่าพื้นที่ของเราเนี่ยดินเป็นแบบดินเหนียวดินปึกเนี่ยให้น้ำ20นาทีไม่ถึงเราต้องให้เป็น 40-50 นาทีแต่พอเซิร์ฟให้แล้วเนี่ยมันเก็บน้ำนานบางทีเก็บได้3วัน4วัน5วันได้อันนี้ต้องดูแต่ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยมันให้แป๊บเดียวมันก็ถึงแล้ว เราอาจจะ control ให้ทุกวันแต่อาจจะให้แค่5นาทีอะไรเงี้ยลองดูหรือให้10นาทีอะไรเงี้ยลองดูว่ามันให้แล้วมันเซิร์ฟลงไปข้างล่างประมาณสัก10เซนเนี่ยเพราะรากทุเรียนมันจะลงไปลึกหรอก10เซน20เซนเนี่ยให้มันเซิร์ฟลงไปให้ได้แล้วดูก่อนที่เราจะให้ครั้งต่อไปดูสังเกตดูว่า ยังไงคือเหมือนเขาว่า ดินมันไม่อมน้ำไม่เปียกเราค่อยให้ดินมีความ เย็นอย่างเดียวอย่าไปถึงก็ชื้นแฉะแล้วเราไปเติมอย่างนั้นเดี๋ยวรากมันจะเน่าฮะก็ไงผมก็ฝากไว้ด้วยครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับวันนี้ผมเจซีบุรพาครับสวัสดีครับ